สมชายขายที่ สมชายขายที่มากันอีกแล้วครับท่าน ที่สวยทำเลโคตรดีเลย อยู่ริมถนนเลยทีเดียว ถนน สามสองแปดสาม ทางเข้าทองเอน แต่ว่าพื้นที่นี่อยู่ในเขตตำบลท่างาม อำเภออินบุรี จังหวัดสิงห์บุรีมาพื้นที่สวยงามมาก อันนี้ถนนใหญ่ทางเข้าทองเอน อันนี้วัดหัวดง อยู่ใกล้ๆกัน ใกล้ๆกับวัดหัวดง เนี่ยพื้นที่จะเป็นลักษณะสี่เหลี่ยม มีหักมุมนิดหน่อย ติดต่อสอบถามข้อมูลได้ครับ ศูนย์ หก ห้า หก สอง ห้า สอง สาม สี่ หนึ่ง ติดต่อสมชายได้เลยครับ พื้นที่ สอง ไร่ สาม งาน แปดสิบเก้า ตารางวา ไร่ละ หนึ่งจุดสาม ล้าน ก็คือล้านสามแสนนั่นเอง พื้นที่สวยมาก อยู่ติดถนน อยู่ในเขตตำบลท่างาม แต่ว่าเป็นทางเข้าตำบลทองเอนอยู่ห่างสายเอเชียประมาณ หนึ่ง กิโลเมตรเท่านั้นเอง ถนนกว้างขวางใหญ่โต ขายที่ขายที่ถูกมากๆครับ สำหรับทำธุรกิจ สอง ไร่ สาม งาน แปดสิบเก้า ตารางวา ไร่ละ หนึ่งล้านสามแสน ติดต่อได้ ศูนย์ หก ห้า หก สอง ห้า สอง สาม สี่ หนึ่ง พร้อมทำสัญญาเป็นโฉนดพร้อมโอน ที่นี่เป็นโฉนดสองใบ แต่ว่าเราจะทำเป็นใบเดียวแล้วก็ขายยกแปลงเลย เวลาท่านได้โฉนดไปก็จะได้ไป หนึ่งใบนะเป็นหนึ่งโฉนด ที่สวยครับที่สวย สอง ไร่ สาม งาน แปดสิบเก้า ตารางวา ไร่ละ หนึ่งจุดสาม ล้าน ติดต่อ ศูนย์ หก ห้า หก สอง ห้า สอง สาม สี่ หนึ่ง ด่วนๆนะครับ อำเภออินบุรีเป็นอำเภอใหญ่ของจังหวัดสิงห์บุรีครับ ทางด้านทิศเหนือนี่จะอยู่ติดกับชัยนาท ขยับไปอีกหน่อยก็จะเป็นตากฟ้า ถ้า ขยับไปทางใต้ก็จะเป็นตัวจังหวัดสิงห์บุรีก็ไล่ไปอ่างทอง อยุธยา ส่วนทางด้านทิศตะวันออกก็ติดลพบุรี ส่วนถนนเนี่ยก็จะมาจากสายเอเชียก็มุ่งหน้าไปที่วัดดงยาง วัดดงยางก็จะไปออกในหลายๆพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นวัดคลองโพสีวัดกระโจมวัดกระทุ่มปี วัดเส้าสิงไปได้หมดเลย นะถนนสายนี้ เรียกว่า เป็นถนนเข้าชุมชนสายสามสองแปดสาม อย่าลืมนะครับ ที่ติดถนนทำเลธุรกิจ สองไร่สามงาน แปดสิบเก้า ตารางวา ราคาไร่ละ หนึ่งจุดสาม ล้าน ก็คือล้านสามแสน ยังไงก็พูดคุยต่อรองราคากันได้ ติดต่อ ศูนย์ หก ห้า หก สอง ห้า สอง สาม สี่ หนึ่ง วันนี้สะมะชายขายที่ลากันไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย